ช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องจากปลายสัปดาห์ข่าวเรื่องของการเลิกจ้างของธนาคารยักษ์ใหญ่ สำหรับคนอายุ 45 ปีเขาเรียกว่าearly retire อ่ะเงินนิกายังไม่ได้ถึงกับให้ออกจากงานอย่างนั้นละกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยเป็นกระแสที่ฉันไปคอนเทนต์ไหนตอนนี้โอ้มีแต่คนพูดเรื่องโอ้ยตกงานอายุ 45 เหรอ แล้วจะเป็นยังไงเรียกว่า มีให้อ่านจนตาลายอ่ะคุณกนิกา แต่ประเด็นเนี่ยก็คือเอ๊ะคุณกนิกาใช้คำว่าอะไรนะ45
อืม อ๋อ 45 is new 60 ค่ะ
60 คุณกนิกาพูดคำนั้นใช่ไหม
เน้น
ซึ่ง
เอามาจากคนอื่นนะคะเอามาจากคุณรวิทย์
ค่ะ ซึ่งอะไรรู้ไหม มันกลายเป็นว่า คนอายุ 45นี่ฉันเข้าไปดูเนี่ยโอ้โหทุกคนบ่นกันหมดเลยว่า มันถ้าเกิดมาที่องค์กรตัวเองจะเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในวัยกำลังผ่อนข้าวผ่อนของพอดีอ่ะเป็นหนี้บัตรเครดิตมากทั้งแล้วก็ยังมีผ่อนบ้าน ส่งลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆว่ามันฟ้าผ่ามากๆเลยคุณกนิกาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เวลาไปย้อนดูเนี่ยมันก็คือจะเห็นการทำนายทายทักไว้ล่วงหน้านะคะซึ่งรายการเราเนี่ยก็พูดบ่อยมากเลยนะคะบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้เหมือนกันนะคะโดยทางด้านของ เอาตัว ของผู้บริหาร Anthropic แล้วกัน คนนี้เป็นคนที่พัฒนา AI นะคะเขาก็ออกมาเคยเตือนแล้วครั้งหนึ่งคือ Dario Amodei นะคะเขาบอกเองเลยว่าโอ้ข้อมูลที่เขาก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกเขาคิดว่ามันจะเข้ามาช่วยงานมนุษย์ใช่ไหมในบางสายงานปรากฏว่ามันดันไปเขย่าตลาดแรงงานโดยเฉพาะกลุ่มพนักงานออฟฟิศเนี่ยแหละที่เรียกกันว่า white collar เนี่ยตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะโดนเนี่ยคุณกนิกาเขาบอกว่ากลายเป็น20%และเดี๋ยวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกนะคะโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยภายใน5ปีเนี่ยจะเห็นเลยว่างานในออฟฟิศเนี่ยจะหายไปครึ่งหนึ่งอัตราการว่างงานในสหรัฐก็จะพุ่งขึ้นอีก20%โดยที่ตัวเขาให้สัมภาษณ์บอกว่ามันดูเหลือเชื่อใช่ไหมและหลายคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะคะแล้วทางฝั่งของผู้บริหารครอสเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าอยากจะให้ผู้บริหารองค์กรและนักการเมืองอ่ะอย่ามาพูดเรื่องโอ้ยโลกสวยงามเลย AI จะช่วยคนบอกความจริงเขาไปเลยนะคะ ตัวของคุณดาริโอบอกว่า ดาริโออโมเดอีนะคะบอกว่าเนี่ยบอกกับคนวัยทำงานตอนนี้เลยโดยเฉพาะสายงานด้าน tech ที่คิดว่าจะไม่ตกงานเนี่ยอย่างเทคโนโลยีเนี่ย สายการเงินสายกฎหมายอย่างเงี้ยนะคะเสี่ยงที่จะโดน AI แย่งงานก่อนใครเพื่อนเลยนะคะแล้ว ถามว่ามันมีข้อดีไหมอ่ะเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะบอกว่ามันอาจจะทำให้เศรษฐกิจโต10%ก็จริงพวกพัฒนายารักษามะเร็งบางอย่างนะคะแต่ มันก็จะมีงานที่ บางอย่างที่เป็นงานบริหารจัดการอย่างเงี้ยงานค้าขายบางอย่างที่เอามาช่วยในเรื่องการซอสของจัดระบบของอะไรเงี้ยเขาบอกแน่นอนมันก็จะทำให้โตขึ้นมา10%ละเศรษฐกิจแต่มันคุ้มไหม20%ที่คนตกงานนั่นแหละนะคะ พอไปถามเรื่องนี้เราก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ย ตัวผู้บริหารเมตาเองเขายังบอกเลยนะคะบอกว่า ตัวเขาเนี่ยคือเราเห็นภาพที่เขาเทียบไปทุ่มเงินซื้อคนยุคใหม่มาอายุ20ต้นๆที่เก่ง AI เอาเงินเป็นพันล้านอย่างเงี้ยจ้างแบบอย่างเงี้ยมันสะท้อนให้เห็นเลยเขาบอกว่าก็มันจะเหมือนวิศวกรไงมันจะเขียนโค้ดแทนมนุษย์ได้ซุนดาพิชัยเองของ Google ก็บอกเหมือนกันบอกว่า อย่านึกว่าจะไม่โดนคนที่โดนก่อนเพื่อนเป็นนักเขียนเนี่ยแหละนะนักบัญชีสถาปนิกวิศวกรซอฟต์แวร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเตือนมาก่อนหน้านี้กันหมดแล้วค่ะคุณกนิกาแล้วที่สำคัญก็คือว่า มัน พอมีอย่างเงี้ยคนก็เริ่มถอดบทเรียนกันหลากหลายไงคุณกนิกา บางคนก็บอกว่าเอาล่ะไหนๆเราก็เจอปรากฏการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่คนอายุ40ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ไปเหมือนกับ คนในต่างประเทศที่เขามีการปรับตัวซึ่งน่าเสียดายตรงที่อะไรรู้ไหมคุณกนิกา เวลาพูดเรื่อง AI เนี่ยเวลาเราไปดูเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าพวกนี้เป็นประเทศที่ปรับตัว ในการที่ เราไม่ได้เก่ง AI กันทุกคนเราไม่ได้มีเขาเรียกว่าความพร้อมในการที่จะเข้าไปสู่อุตสาหกรรมได้มันก็เลยทำให้เกิดการผูกขาดระหว่างเจ้าของเทคโนโลยีใช่ไหมคะหรือคนที่เป็นพวกที่สามารถเข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือได้ดีกว่าในเมืองว่าอย่างนั้นความเหลื่อมล้ำอ่ะพูดคำนั้นเลยแล้วกันนะคะคุณกนิกาเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยมีการสรุปอย่างนี้เขาบอกว่าประเทศที่ลดช่องว่างได้เนี่ยอย่างเกาหลีใต้สิงคโปร์ฟินแลนด์สวีเดนเนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์เดนมาร์กญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะคะเขาก้าวข้ามช่องว่างทางดิจิทัลไปได้แล้วนะคะเทคโนโลยีมันดูดซับแล้วก็เขาใช้เวลา10ปีนะคุณกนิกาในการที่จะ สามารถที่จะลดช่องว่างตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น10ปีนับจากนี้มันก็มีข้อเสนอนะคะบอกว่าหลายประเทศฉันดูของอาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจเนาะอาจารย์ได้บอกว่าอย่างเรื่องภาษีเรื่องหุ่นยนต์ในยุโรปในสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเขามีการเก็บภาษีเลยนะไอ้พวกอุตสาหกรรมพวกนี้ เอามาเก็บทำอะไรมาใช้สวัสดิการแรงงานแล้วก็มีการคิดถึงระบบที่เรียกว่ารองรับมนุษย์งานส่วนเกินที่เรียกว่า Universal Basic Income บอกทำยังไงเนี่ยเราจะมาให้คุณค่า กับชีวิตงานคิดถึงระบบรองรับมนุษย์ส่วนเกินเหล่านี้ อาจจะตั้งเป็นสำนักงานระดับชาติขึ้นมาไหมเป็นสำนักงาน AI ขึ้นมา ว่าเราจะเรียนรู้ยังไงให้เข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเสมอภาคนี้เป็นต้น มันก็อาจจะทำให้เราเปลี่ยนผ่านดิจิทัลยุคนี้นะคะ ให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้ค่ะคุณกนิกา
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ World Update เช้านี้ค่ะ